บทว่า เอกุณติสสะวยสา ได้แก่ ทรงมีพระชนมายุ 29 พรรษา โดยวัย คำว่ายัง ในคำว่า ยัง ปริพัชชึ นี้เป็นเพียงนิบาต บทว่า กึ กุศลานุเอสิ ได้แก่ทรงเสาะแสวงหาว่า อะไรเป็นกุศล ท่านประสงค์สัพพัญญุตญาณ ว่ากุศลคืออะไร ในคำว่ากึ กุศลานุเอสินั้น อธิบายว่า ทรงแสวงหา สัพพัญญุตญาณนั้น ด้วยบทว่า ยัตโตอหึ ทรงแสดงว่า จำเดิมแต่การใด แต่ระหว่างนี้ เราบวชมาเกิน50 พรรษา บทว่า อายัสสะ ธัมมัสสะ ได้แก่ ธรรมคืออริยมรรค บทว่า ปเทสะวัตติ เป็นไปในประเทศ คือแม้ในทางแห่งวิปัสสนา บทว่า อิโต พหิทธา ภายนอกศาสนาของเรา บทว่า สมโนปินัตถิ แม้สมณะผู้บำเพ็ญวิปัสสนา ผู้อยู่ในทางแห่งวิปัสสนาไม่มี ท่านอธิบายว่า สมณะที่หนึ่ง แม้ที่เป็นโสดาบันไม่มี บทว่า เย เอถะ ความว่า เธอเหล่าใด อันพระศาสดาอภิเษก โดยอันเตวาสิกาภิเษก เฉพาะพระพักตร์ในพระศาสนานี้ เป็นลาภของเธอเหล่านั้น เธอเหล่านั้นได้ดีแล้ว ได้ยินว่า ในลัทธิภายนอก อาจารย์พูดกับอันเตวาสิกผู้ใดว่า จงบรรพชาผู้นี้ จงโอวาทสั่งสอนผู้นี้ อันเตวาสิกผู้นั้น ย่อมเป็นอันอาจารย์ตั้งไว้ในฐานะของตน เพราะฉะนั้น ข้อเหล่านี้ว่า จงบวชผู้นี้ จงโอวาทสั่งสอนผู้นี้ เป็นลาภของอันเตวาสิกผู้นั้น สุภัททปริพาชก ถือลัทธิภายนอกนั้นนั่นแหละ จึงกล่าวแม้กับพระเถระอย่างนี้ บทว่า อลัตถะโข แปลว่า ได้แล้วอย่างไร ได้ยินว่า พระเถระนำสุภัททะนั้นไปในที่แห่งหนึ่ง เอาน้ำจากคนโทรดศีรษะ บอกตจะปัญจกรรมฐาน ปลงผมและหนวด ให้ครองผ้ากาสายะ แล้วให้สรณะ แล้วนำไปยังสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าให้อุปสมบทแล้ว ตรัสบอกกรรมฐาน เธอรับกรรมฐานไว้แล้ว อธิษฐานจงกรมในที่ส่วนหนึ่งแห่งอุทยาน ภาคเพียรพยายามชำระวิปัสสนา บรรลุอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา แล้วมาถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า นั่งลง ท่านหมายเอาอุปสมบทกรรมนั้น จึงกล่าวว่า อจิรูปะสัมปันโน โขปนะ เป็นต้น ก็ท่านพระสุภัททะนั้น ได้เป็นปัจฉิมสักขีสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล คำของพระสังคีติกาจารย์ว่า ในบรรดาสาวกเหล่านั้น รูปใดบรรพชาเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ภายหลังได้อุปสมบท เรียนกรรมฐาน บรรลุพระอรหันต์ก็ดี ได้แม้อุปสมบท เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ภายหลังเรียนกรรมฐาน บรรลุอรหันต์ก็ดี เรียนแม้กรรมฐานเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระชนอยู่ ภายหลังบรรลุอรหันต์ก็ดี แม้ทุกรูปนั้น ก็ชื่อว่า ปัจฉิมสักขีสาวก ส่วนท่านสุภัททะนี้ บรรพชาอุปสมบท เรียนกรรมฐาน บรรลุพระอรหันต์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่ จบกถาพรรณนา ปัญจมภาณวาร บัดนี้เพื่อจะแสดงการประทานพระโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ที่ทรงเริ่มไว้นั้น จึงกล่าวคำว่า อัฏฐะโขภควา เป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า เทสิโต ปัญญัตโต ความว่า ทั้งธรรมก็ทรงแสดงบัญญัติแล้ว ทั้งวินัยก็ทรงแสดงบัญญัติแล้ว อธิบายว่า ชื่อว่าทรงบัญญัติ ได้แก่ทรงแต่งตั้งแล้ว บทว่า โสโว มมัจจะเยนะ ได้แก่ ธรรมและวินัยนั้น จะเป็นศาสดาของท่านทั้งหลาย โดยที่เราล่วงไป จริงอยู่ เรายังเป็นอยู่นี้แล แสดงอุภโตวิภังควินัย พร้อมทั้งขันธกะบริวารแก่เธอทั้งหลาย ในวัตถุที่จัดไว้ ด้วยอำนาจกองอาบัติทั้งเจ็ดว่า นี้อาบัติเบา นี้อาบัติหนัก นี้อาบัติที่แก้ไขได้ นี้อาบัติที่แก้ไขไม่ได้ นี้อาบัติที่เป็นโลกวัชชะ นี้เป็นปัณณวัชชะ นี้อาบัติออกได้ในสำนักบุคคล นี้อาบัติออกได้ในสำนักคณะ นี้อาบัติออกได้ ในสำนักสงฆ์ วินัยปิฎกแม้ทั้งสิ้นนั้น เมื่อเราปรินิพพานแล้ว จักทำกิจของศาสดาของพวกท่านให้สำเร็จ อนึ่ง เรายังเป็นอยู่นี่แหละ ก็จำแนกแยกแยะธรรมเหล่านี้ แสดงสุตตันตปิฎกด้วยอาการนั้นว่า เหล่านี้สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด สุตตันตปิฎกแม้ทั้งสิ้นนั้น จักทำกิจแห่งศาสดาของท่านทั้งหลายให้สำเร็จ อนึ่ง เรายังดำรงอยู่นี้แหละ จำแนกแยกแยะธรรมเหล่านี้ คือขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ18 สัจจะสี่ อินทรีย์22 เหตุ9 อาหารสี่ ผัสสะ7 เวทนา7 สัญญา7 สัญเจตนา7 จิต7 แม้ในจิตนั้น ธรรมเท่านี้เป็นกามาวจร เท่านี้เป็นรูปาวจร เท่านี้เป็นอรูปาวจร เท่านี้เป็นธรรมเนื่องกัน เท่านี้เป็นธรรมไม่เนื่องกัน เท่านี้เป็นโลกิยะ เท่านี้เป็นโลกุตระ แล้วแสดงอภิธรรมปิฎก เป็นสมันตปัฏฐาน24 ประดับมหาปัฏฐานอนันตนยะอภิธรรมปิฎกแม้ทั้งสิ้น เมื่อเราปรินิพพานแล้ว จักทำกิจแห่งศาสดาของเธอทั้งหลายให้สำเร็จ อนึ่ง พระพุทธวจนะนี้ทั้งหมดที่เราภาสิทธิ์แล้ว กล่าวแล้ว ตั้งแต่ตรัสรู้จนถึงปรินิพพาน มีมากประเภทอย่างนี้ คือปิฎก3 นิกาย5 องค์9 84,000 พระธรรมขันธ์ พระธรรมขันธ์ 84,000 เหล่านี้ดำรงอยู่ด้วยประการฉะนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงแสดงเหตุเป็นอันมากอย่างนี้ว่า เราจักปรินิพพานผู้เดียว อนึ่ง เราบัดนี้ก็โอวาทสั่งสอนผู้เดียวเหมือนกัน เมื่อเราปรินิพพานแล้ว พระธรรมขันธ์ 84,000 เหล่านี้ ก็จักโอวาทสั่งสอนท่านทั้งหลาย ทรงโอวาทว่า ธรรม วินัย นั้นจักเป็นศาสดาของท่านทั้งหลาย เมื่อเราล่วงไป แล้วเมื่อทรงย้ำแสดงจารีตในอนาคตกาล จึงตรัสว่า ยถาโขปนะ เป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า สมุทาจรันติ ได้แก่ ย่อมกล่าว ย่อมร้องเรียก บทว่า นาเมนะวา โคเตนวา ได้แก่ นวกะ พึงร้องเรียกโดยชื่ออย่างนี้ว่า ติสสะ นาคะ หรือโดยโคตรอย่างนี้ว่า กัสสปะโคตร หรือโดยวาทะว่า อาวุโส อย่างนี้ว่า อาวุโสติสสะ อาวุโสกัสสปะ บทว่า ภันเตติวา อายัสมาติวา ได้แก่ พึงเรียกอย่างนี้ว่า ภันเตติสสะ อายัสมาติสสะ บทว่า สมูหนัตตุ ได้แก่ เมื่อจำนงอยู่ จงถอน อธิบายว่า เพียงว่าปรารถนาก็พึงถอนเสีย ถามว่า ก็เพราะเหตุไร พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ตรัสโดยส่วนเดียวว่า จงถอนเสีย แต่ตรัสด้วยคำเป็นวิกัป ตอบว่า พระทรงเห็นกำลังของมหากัสสปะ จริงอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทรงเห็นว่า เมื่อตรัสว่าจงถอนเสีย พระมหากัสสปะจักไม่ถอนในเวลาทำสังคายนา เพราะฉะนั้นจึงตรัสไว้ด้วยคำเป็นวิกัป นั่นแหละ เรื่องเล็กๆน้อยๆ มาในปัญจสติกะสังคีติ โดยนัยยะเป็นต้นว่า บรรดาพระเถระเหล่านั้น พระเถระบางเหล่ากล่าวอย่างนี้ว่า เว้นปาราชิกสี่เสีย นอกนั้นเป็นอาบัติเล็กๆน้อยๆ ก็การวินิจฉัยในเรื่องอาบัติเล็กๆน้อยๆนี้ กล่าวไว้แล้วในอรรถกถา ชื่อสมันตะปาสาธิกา ก็อาจารย์บางพวกกล่าวว่า พระนาคะแสนรู้จากอาบัติเล็กๆน้อยๆ เพราะถูกเจ้ามิลินตรัสถามว่า ท่านพระนาคเสนอาบัติเล็กเป็นอย่างไร อาบัติน้อยเป็นอย่างไร ทูลตอบว่า มหาบพิตรทุบกฎเป็นอาบัติเล็ก ทุบภาสิทธิ์เป็นอาบัติน้อย ส่วนพระมหากัสสปะเถระ เมื่อไม่รู้อาบัติเล็ก อาบัติน้อยนั้น จึงประกาศว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สิกขาบททั้งหลายของพวกเรา ที่เป็นส่วนของคฤหัสถ์ก็มีอยู่ แม้คฤหัสถ์ทั้งหลายก็รู้ว่า ข้อนี้ควรแก่ท่านทั้งหลาย ที่เป็นสมณะสักยบุตร ข้อนี้ไม่ควรแก่ท่านทั้งหลาย ที่เป็นสมณะสักยบุตร ถ้าเราจะถอนสิกขาบทเล็กๆน้อยๆเสีย ผู้คนทั้งหลายก็จักว่ากล่าวเอาได้ว่า สิกขาบทที่พระสมณะโคดมบัญญัติเอาไว้แก่สาวกทั้งหลาย อยู่ได้ชั่วควันไฟ สาวกเหล่านี้ศึกษาในสิกขาบททั้งหลาย ตราบเท่าที่ศาสดายังดำรงอยู่ เพราะศาสดาของสาวกเหล่านี้ปรินิพพานเสียแล้ว สงฆ์ไม่พึงบัญญัติในข้อที่ไม่ทรงบัญญัติ ไม่พึงถอนในข้อที่ทรงบัญญัติไว้แล้ว พึงสมาทานประพฤติในสิกขาบททั้งหลายที่ทรงบัญญัติไว้แล้ว นี้เป็นญัตติ ท่านประกาศกรรมวาจาดังกล่าวมานี้ ข้อนั้นไม่ควรถืออย่างนี้ ก็ท่านพระนาคเสนกล่าวไว้อย่างนั้น ด้วยประสงค์จะไม่ให้ปรวาที วงเล็บ ฝ่ายตรงกันข้าม วงเล็บปิด มีโอกาส ท่านพระมหากัสสปะเถระ ประกาศกรรมวาจานี้ ก็ด้วยประสงค์จะไม่เพิกถอนอาบัติเล็กๆน้อยๆแล แม้เรื่องพรหมทัณฑ์ ท่านก็วินิจฉัยไว้แล้ว ในอรรถกถาวินัย ชื่อสมันตปาสาธิกา เพราะมาแล้วในบาลีสังคีติ บทว่า กังขา คือทางสองแพร่ง บทว่า วิมติ คือไม่สามารถจะวินิจฉัยได้ ความสังเขปในข้อนี้อย่างนี้ว่า ผู้ใดพึงบังเกิดความสงสัยว่า เป็นพระพุทธเจ้า หรือไม่ใช่พระพุทธเจ้าหนอ เป็นพระธรรม หรือไม่ใช่พระธรรมหนอ เป็นพระสงฆ์ หรือไม่ใช่พระสงฆ์หนอ เป็นมรรค หรือไม่ใช่มรรคหนอ เป็นปฏิปทา หรือไม่ใช่ปฏิปทาหนอ เราจะกล่าวข้อนั้นแก่เธอทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงถามดังนี้ บทว่า สัตถุคาระเวนาปิ นะ ปุจเฉยยากะ ความว่า ถ้าพวกเธอไม่ถามด้วยความเคารพในศาสดาอย่างนี้ว่า พวกเราบวชในสำนักของพระศาสดา แม้ปัจจัยเก้าก็เป็นของพระศาสดาของพวกเราเหล่านั้น ก็ไม่ควรจะทำความสงสัยตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ในวันนี้ ไม่ควรจะทำความสงสัยในกาลภายหลัง บทว่า สหายโกปิ ภิกขเว สหายกัสสะ อโรเจตุ ทรงแสดงว่า บรรดาท่านทั้งหลาย ผู้ใดเห็นคบกันแล้วกับภิกษุใด ผืนนั้นจงบอกภิกษุนั้นว่า ข้าพเจ้าจะบอกแก่ภิกษุรูปหนึ่ง ท่านทั้งหลายฟังคำภิกษุนั้นแล้ว จักหมดความสงสัยทุกรูป บทว่า เอวังปสันโน ความว่า ข้าพเจ้า เชื่ออย่างนี้ บทว่า อานะเมวะ ความว่า กระทำความเป็นผู้หมดความสงสัยให้ประจักษ์ ชื่อว่า ความรู้นั่นแหลของตถาคตในข้อนี้มิใช่เพียงความเชื่อ บทว่า อิเมสันหิอานันทะ ความว่าบรรดาภิกษุ500รูป ที่นั่งอยู่ภายในม่านเหล่านี้ บทว่า โย ปัจฉิมโก ความว่า ภิกษุใดต่ำสุดโดยคุณ ท่านกล่าวหมายถึงพระอานนท์เถระเท่านั้น บทว่า อัปปมาเทนะ สัมปเทถะ ความว่าจงยังกิจทั้งปวงให้สำเร็จ ด้วยความไม่ไปปราศจากสติ ดังนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบรรทมที่เตียงปรินิพพาน ประทานพระโอวาทที่ประทานมา 45 พรรษา รวมลงในบท คือความไม่ประมาทอย่างเดียวเท่านั้น ก็คำนี้ว่า ปัจฉิมวาจา เป็นคำของพระสังคีติกาจารย์ทั้งหลาย ต่อแต่นี้ไป เพื่อจะแสดงข้อที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงกระทำบริกรรมในพระปรินิพพาน จึงกล่าวคำมีอาทิว่า อัตโขภควา ปัทถมัชฌานัง บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า ปรินิพุตโตภันเต ความว่า ท่านพระอานนท์เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเข้านิโรธสมาบัติ ไม่มีอัสสาสะปัสสาสะ จึงถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้วหรือ ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ยังผู้มีอายุ พระเถระทราบเรื่อง ได้ยินว่า พระเถระเข้าสมาบัตินั้นๆ พร้อมกับพระศาสดานั่นแล จึงรู้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วดำเนินไป บัดนี้เข้านิโรธสมาบัติ ชื่อว่าการทำกาละในภายในนิโรธสมาบัติไม่มี